สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้นะคะครูส้มจะพาทุกคนมาพบกับบทเรียนที่พิเศษมากๆ วันนี้นะคะเราจะมาฝึกสองทักษะ หรือวันนี้จะพามายิงปืนนัดเดียว ได้นกสองตัวเลยทีเดียวนะคะ ทักษะแรกคือเราจะมาเริ่มการอ่านแปลก่อน แล้วก็ตามด้วยทักษะการฝึกแต่งประโยคสำหรับคนที่อยากจะฝึกเอาไปสื่อสารนะคะ ดังนั้นคุณจะต้องคิดประโยคภาษาอังกฤษให้ได้ก่อนที่จะเอาไปสื่อสารกับฝรั่งนะคะเอาล่ะบทเรียนวันนี้นะคะเราจะมาใช้บทความแบบง่ายๆก่อน ชื่อเรื่องของวันนี้ก็คือ The Walking Bus The Walking Bus แปลว่ารถบัสที่เดินได้ ใครอยากจะอ่านแปลก่อน pause วิดีโอไว้นะคะ เดี๋ยวส้มจะพาอ่านแปลตอนนี้เลยนะ Vladivostok is a city in the extreme southeast of Russia แบบนี้ขึ้นมาอาจจะไม่รู้ความหมายสักทีเดียว เพราะมันไม่มีความหมายหรอกนะคะ นอกจากจะไปเฟ้นหาแบบละเอียด แต่รู้แน่นอนคือ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด Vladivostok is a city มันคือ city แปลว่าอะไร เมือง มี a มันเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่อยู่ใน extreme southeast of Russia อยู่ในประเทศอะไร รัสเซีย อยู่ในส่วนไหนของรัสเซีย Southeast การแปลแบบนี้ย้อนจากหลังมาหน้า East แปลว่าตะวันออก ดังนั้นอยู่ภาคตะวันออกเฉียงใต้ที่มัน extreme extreme แปลว่าสุดๆ ดังนั้นอยู่ฝั่งตะวันออกเฉียงใต้สุดๆเลยของประเทศรัสเซียนะคะ อยู่สุดเหมือนแบบอยู่ติดพรมแดน สมมติว่าคนไม่เคยได้ยินชื่อเมืองนี้ หรือไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลยนะคะ เขาก็เลยอยากรู้ว่าวิลาวลาดิวอสต็อกคืออะไร ภาษาอังกฤษได้ว่ายังไงคำว่าอะไรภาษาอังกฤษคือ what ดังนั้นการพูดภาษาอังกฤษคิดตามครูส้มนะ เราก็จะเอา what ขึ้นต้นนะคะ นักเรียนสังเกตดูโจทย์ถ้าบอกว่าจุดๆอะไรคำว่าอะไร ใครที่ไหนเหล่านี้ เราต้องรู้จักมันก่อน พอรู้แล้วเอามันมาไว้หน้าประโยคนะคะ ดังนั้นถ้าจะบอกว่าวลาคืออะไร แล้วก็ตักคำว่าอะไรเป็นภาษาอังกฤษคือ what what นะคะ ไปไว้หน้าประโยคก็จะได้ What is Vladivostok question mark What is Vla Vladivostok question mark ถามว่านี่นั่นคืออะไร What is this นี่คืออะไร What is that นั่นเองค่ะคำตอบถ้าจะบอกว่าวลาครูขอเรียกสั้นๆวลาคือเมืองเมืองหนึ่งในรัสเซีย จบภาษาไทยได้แล้ว ขอภาษาอังกฤษค่ะวลาคือเมืองเมืองหนึ่งในรัสเซีย ให้เวลา สิบ วินาทีไปเลย อ่ะ วลาคือเมืองเมืองหนึ่งในรัสเซียเลยนั้นตรงนี้เป็นประโยคบอกเล่านะคะ ประธานของประโยคก็คือวลาดังนั้นเราก็ขึ้นมาตั้งไว้เลยวลาคือก็คือ is เมืองเมืองหนึ่งเมืองคือ city แต่ด้วยความที่มันเป็นเอกพจน์เมืองเมืองหนึ่งเราก็ต้องปัก a ไว้ข้างหน้า Vela is a city ในรัสเซีย ในภาษาอังกฤษก็คือ in Russia Russia Vela is a city in Russia Vela is a city in Russia นะคะ เป็นเมืองเมืองหนึ่งในรัสเซียนั่นเอง เอาล่ะ เก่งมากเลย นั่นคือการอ่านแปลแล้วก็ตามด้วยแต่งประโยคทันทีนะคะ ไปดูพารากราฟที่สองนะคะ There is a bridge which is only for vehicles but for people wanting to cross it by foot เดี๋ยวไปแปลพร้อมกันเลยค่ะ ช่วยกันตอบหน่อยนะ There is แปลว่ามีดังนั้น there is ตรงนี้มีความหมายเหมือนกับคำว่า have นั่นแหละ ความหมายเหมือนกันแต่ว่าการใช้งานต่างกันนะคะ There is there are จดไว้เลย แปลว่า have จดไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวจะบอกเรื่องของการใช้งาน ภาษาไทยนะคะคำว่ามี แต่ภาษาอังกฤษจะมีอยู่ สอง กลุ่มด้วยกันนะคะ มีกลุ่มแรกก็คือ there is หรือ there are ที่จะจู่ขึ้นประโยคเลย มีอะไรอยู่ที่ไหน มีนั่นมีนี่ โดยที่ไม่ระบุว่าใครมีอะไร ไม่บอกจู่ๆจะขึ้นว่ามี แต่กรณีที่สองถ้าจะระบุว่าใครมีอะไร ฉันมีโทรศัพท์ เขามีลูก เราจะใช้ have คนตามด้วย have คนตามด้วย has แต่ประโยคนี้เขาขึ้นเป็น there is เพราะว่าจู่ๆขึ้นมาว่ามี อ้าว มีอะไร a bridge a bridge แปลว่าสะพานนะคะดังนั้นเขาบอกว่ามีสะพานอยู่กี่อัน มีสะพานอยู่สะพานหนึ่ง ซึ่ง which แบบนี้ ซึ่ง แต่ให้สังเกตดู ถ้าเกิดมี which หรือ that มาตามหลังประโยคแบบนี้ มันกำลังจะขยายเพิ่มเติมว่าสะพานที่ว่ามันคือสะพานอะไร นั่นเองค่ะ ตัวนี้เขาขยายต่อว่า which is only for vehicles สังเกตเพิ่มนะคะ which ตรงนี้แล้วมันจะมาเป็นขบวนเลยค่ะ มันอยู่ข้างในคอมมาดังนั้นการอยู่ข้างในคอมมาแบบนี้นะคะ คือจริงๆมันตั้งใจจะมาให้รู้ว่าเนี่ยฉันมาเพื่อขยายเฉยๆ ขยายใคร รวมตัวรวมใจขยาย a bridge อีกรอบหนึ่งนะ มีสะพานอยู่อันนึง ซึ่งสำหรับ vehicles vehicles แปลว่า ยานพาหนะ รถรารถเรือนะคะดังนั้นสะพานนี้เนี่ยสำหรับคนหรือเปล่า ไม่ เป็นสะพานเพื่อเท่านั้น จุดๆเท่านั้น only เพื่ออะไรเท่านั้น เพื่อยานพาหนะเท่านั้น but อ่าเนื้อเรื่องเริ่มน่าสนใจตอนมี but but ก็คือแต่ว่ามันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นในทางตรงกันข้ามนะคะ สะพานมีไว้ให้รถแต่ว่า four people wanted to cross it by foot. Four people wanted to cross it by foot. แต่ว่าคนสี่ชีวิต คนสี่คน wanted คือต้องการ ต้องการที่จะทำอะไร cross แปลว่าข้ามนะคะะก็มีคนอยู่สี่คนต้องการข้ามมันโดยเท้า ไม่อยากจะขับรถข้าม แต่อยากจะเดินข้ามสะพานที่เขาไว้ให้รถใช้เท่านั้น นักเรียนคะครูส้มอยากให้สังเกตคำว่า it it ปกติแปลว่ามัน it ในหน้าที่นี้ เอาไว้ใช้แทนใคร มันเป็นสรรพนามใช้แทนคำนามตัวไหนที่เอ่ยมาก่อนหน้านี้ It คือ a bridge นะคะ ถ้าเกิดเขาพูดต้องพูดซ้ำอีกที เขาก็จะใช้คำว่า the bridge นั่นเองค่ะ ในเมื่อสะพานมีหนึ่งอัน จะกล่าวซ้ำครั้งที่สอง เขาก็เลยแทนมันด้วย it นั่นเองค่ะ ดังนั้น it ตรงนี้แปลว่า สะพานนะคะครูส้มจะพาฝึกแต่งประโยคนะ ถ้าเราจะบอกว่า ใครอยากข้ามสะพาน โจทย์ครูส้มเขียนให้แบบนี้นะคะ ใครอยากข้ามสะพานโดยเท้าหรือภาษาไทยคุยเอารู้เรื่องก็คือ ใครอยากเดินข้ามสะพานอ่าดังนั้นใครภาษาอังกฤษนักเรียนถอดลงมาได้เลย What is ใคร in English? What is ใคร in English? อ่ะเร็วร่วมตัวร่วมใจ เร็วประสานพลังสามัคคีระดมความคิด คิดนานเกินไปไม่ทันกินเด้อเอาใครก็ who ใช่ไหมอยากหรือต้องการตรงนี้เราสามารถเอามาปักลงไปได้เลยค่ะ แต่คุณจะใช้ want ตัวไหนในเมื่อ เอามาถามเอามาคุยกันแบบนี้ สิ่งนั้นมันต้องเกิดขึ้นแล้ว ดังนั้นเราใช้ช่องสองนะคะ want จะต้องเป็น ed ออกเสียงเป็น wanted wanted who wanted จะทำอะไรอยากทำอะไรเราจะต้องเอา to มาคั่นนะคะ ข้ามภาษาอังกฤษได้ไปแล้ว cross who wanted to cross it ก็จะต้องเป็นคำว่า it who wanted to cross it โดยเท้า by foot ตามด้วย question mark ใครแต่งมาได้ประโยคนี้ใกล้เคียงกับครูส้มนะคะ ก็ถือว่าคุณเริ่มจับต้นชนปลายได้ถูกและ ดังนั้นอุ่นเครื่องแบบนี้ไปเรื่อยๆ พอคุณจะไปสื่อสาร คุณจะมั่นใจมากขึ้นค่ะ ครูจะฝากโจทย์ให้ฝึกแต่งประโยคท้ายคลิปนะคะ คิดว่าทำถูกกี่ข้อเขียนคะแนนมาให้ดูด้วยหนึ่งส่วนห้า สองส่วนห้า หรือ ห้า เต็ม ห้า นักเรียนคะ การเรียนแบบนี้เนี่ยไม่ได้โฟกัสแค่ทักษะใดทักษะหนึ่ง ไม่ได้เอาทักษะมาแยกแล้วค่อยๆเรียน แต่เอาทักษะระหว่างการอ่านแปลเก็บศัพท์มารวมกับทักษะการคิดแล้วก็แต่งประโยคภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์มากสำหรับคนที่พื้นฐานน้อย แต่ต้องการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตจริง ที่ต้องการใช้ในการสื่อสาร ในการทำมาหากิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงาน หรือว่าติดต่อลูกค้า หรือว่าเอาตัวรอดในเมืองนอกนะคะ แต่พื้นฐานไม่มีเลย ครูแนะนำให้เริ่มเรียนจากอะไรง่ายๆและที่สำคัญคือต้องฝึกแต่งประโยคไปด้วยนะคะ โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดสมัครทัน คุณจะได้ทั้งคอร์สการฝึกอ่านฝึกแปล Intensive Reading ที่มาคู่กับคอร์สแต่งประโยคเข้มข้น เน้นแต่งประโยคเพียว สอง คอร์ส รวมกันเพียง สองพันสองร้อย บาท และเป็นโปรโมชั่นเรียนได้ทั้งปีเลยค่ะ ส่งหนังสือให้ถึงบ้าน เป็นบุฟเฟ่ที่เรียนไม่อั้น เรียนทวนได้ทั้งปี ว่างตอนไหนก็เข้ามาเรียนได้ เนื้อหาตรงไหนที่สงสัยขณะเรียน ถามผู้สอนได้ผ่านไลน์ส่วนตัวโดยตรงเลยแหละค่ะ โปรโมชั่นคุ้มๆแบบนี้ รีบสมัครก่อนที่โปรจะปลิวนะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า Thanks for watching. Have a good evening, everyone. Bye bye.